รวมลายสาน4แบบจากใบมะพร้าวและใบเตยค่ะ
ใบมะพร้าวสานลายซิกแซกแบบฟันปลานะคะ ขั้นตอนการทำเราก็จะกรีด ส่วนใบออกจากก้านนะคะ แล้วก็พลิก ให้เป็นฝั่งแบบนี้นะคะสองฝั่ง ชั้นแรกเราจะม้วนแบบนี้นะคะ แล้วนำเส้นที่อยู่ใต้มาคล้องเข้าไปแบบนี้นะคะ สอดกลับมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่2ค่ะ ทำเป็นม้วนเป็นลักษณะคล้ายกลวยนะคะ แล้วเส้นที่อยู่ใต้ม้วนกลับมาอีกหนึ่งชั้นแบบนี้นะคะ ก็จะทำสลับกันไปสลับกันมาค่ะ ม้วนเป็นลักษณะกลวยนะคะ แล้วนำเส้นที่2ที่อยู่ข้างใต้ค่ะมาม้วน อีกฝั่งซ้ายมือก็ทำเหมือนกันนะคะ เส้นใต้ก็ม้วนสอดแบบนี้นะคะ ทำสลับกันไปสลับกันมาสำคัญในการถักหรือสานใบมะพร้าวแบบนี้นะคะ นิ้วโป้งของเราจะต้องกดเมื่อเราจะเริ่มชั้นแต่ละชั้นนะคะ กดไว้แบบนี้นะคะ ไม่ให้เขาเคลื่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำในส่วนปลายนะคะ มาพันเข้ากับก้านนะคะ ใบเตยลายลายก้างปลาค่ะเส้นที่กรีดได้นะคะ มาพับครึ่งแบบนี้แล้วนำมาขัดเข้ากับก้านค่ะ ซ้ายทับขวาแบบนี้แล้วพลิกกลับด้านนะคะสองให้นำมาขัดแบบนี้นะคะ นั้นพับฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือให้ขัดกันไปไว้ข้างหลังแบบนี้ค่ะ เส้นที่3ทำเหมือนกันเลยค่ะ ขัดไปไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ ฝั่งขวาก็ขัดไปไว้ข้างหลังค่ะ ถ้าถูกต้องมันจะแน่นแล้วก็ขัดกันไปเรื่อยๆแบบนี้ การวางเส้นนะคะ เส้นจะอยู่ข้างบนของก้านนะคะ แล้วขัดไปไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ ขัดซ้ายขัดขวาค่ะ วางเส้นนะคะ แล้วก็ขัดซ้ายขัดขวาไปแบบนี้นะคะ ขั้นสุดท้ายนะคะ ก็จะกรีดเส้นฝั่งหนึ่งไว้แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แต่งให้สวยงามก็จะได้เป็นก้านใบมะพร้าวลายลูกโซ่กันมะพร้าวให้ได้4เส้นเท่ากันนะคะนั้นม้วนทับกันไปทั้ง4เส้นแล้วสอดเส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะทำ2ชั้นนะคะ แบบนี้แล้วดึงให้กระชับค่ะ จับรวบค่ะทำเหมือนเดิมเลยก็คือจับทบ4เส้นแล้วก็สอดในช่องเส้นที่1นะคะ ทำ2ชั้นนะคะ จับทบกันไป4เส้น แล้วนำปลายเส้นที่3มาสอดเข้ากับเส้นที่1ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จับรวบขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็สอดค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ก็เริ่มเห็นเป็นชั้นของตัวลูกโซ่แล้วนะคะ จับรวบขึ้นแบบนี้นะคะ จับทบกันไปกันมาแบบนี้ แล้วสอดเข้าไปใน เส้นที่1นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จับทบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันทับกันไป1 2 3แล้วก็เส้นที่4วกกลับมา ก็จะเหมือน การเริ่มต้นขึ้นเส้นของเหรียญโปรยทานเลยนะคะ เหมือนกันทุกประการเลย ก็จะดึงให้กระชับนะคะ แล้วรวบขึ้นอีกค่ะ แล้วก็สอดเหมือนเดิมเลยนะคะ จำนวนชั้นแล้วแต่ท่านต้องการเลยนะคะ ก็จะได้ มะพร้าวถักลายลูกโซ่แบบนี้ค่ะ ใบเตยลายแบบซิกแซกนะคะ ใบเตยลายออกทั้งสองฝั่งนะคะ เหลือก้านไว้แบบนี้ แล้วก็พับสลับกันแบบนี้นะคะ แล้วบีบพลิกกลับมาด้านฝั่งขวามือค่ะ ใช้เส้นบนนะคะพลิกขึ้นไปแบบนี้นะคะ ให้ชิดกับเสาค่ะ เส้นที่2ก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาแล้วลอด ก้านของใบเตยนะคะ และเส้นบนพลิกทับก้านไว้แบบนี้นะคะ แล้วพลิกกลับมาค่ะ ใช้เส้นบนค่ะพลิกขึ้นนะคะ ให้ชิดกับก้านนะคะ เส้นล่างก็พลิกขึ้นเหมือนกันนะคะ และใช้เส้นบนค่ะพลิกลอดก้านแล้วก็เส้นล่างมาทับก้านแบบนี้นะคะ ก็ทำสลับกันไปมาแบบนี้นะคะ พลิกขึ้นให้ชิดแล้วก็เส้นที่2ก็พลิกแบบนี้นะคะ แล้วลอดก้านมาแบบนี้ เส้นล่างก็พลิกทับมาแบบนี้นะคะ ทำสลับกันค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ พลิกใบขึ้น แล้วก็พลิกมาแบบนี้นะคะ แล้วเอาไปลอดก้านแบบนี้ค่ะ เส้นล่างเอามาทับ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดเส้นของใบเตยลายนะคะ ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนเป็นใบมะพร้าว ใบกระเพาะนี่ก็ได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็สามารถนำไปตกแต่งบนแจกันดอกไม้นะคะ หรือว่างานตกแต่ง ในงานต่างๆได้เช่นกันนะคะ ก็พลิกมาแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ